เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีมีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึงสิบนาทีครับไม่ถึงห้านาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับก็บอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับยี่สิบบาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก ไอ จี มาได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับ
เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINI เอ็กซ์ สอง นั่นเองนะวันนี้อยู่กันในเกม FC Mobile นะครับหรือว่า FC Online นั่นเองนะ วันนี้นะครับจะมาแจกทางด้านของเมนูมอดฝรั่งนั่นเองนะครับผมสามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับคอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับถ้าใครยังโหลดไม่เป็นสามารถไปดูที่คลิปสอนโหลดได้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเงินไม่จำกัดนั่นเองนะก็ที่ฝรั่งเขาทำมานะครับโอเคเดี๋ยวไปดูคลิปเขากันก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาแจกให้ละกัน ครับอ่ะโอเค นะเออแต่ผมเล่นไปนะครับผมมันค่อนข้างที่จะ มีไอเนี่ยเห็นไหมข้างล่างมันขึ้นมานะครับมันบอกว่าเฟลอะไรสักอย่างนี่แหละนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ มันอาจจะเป็นที่โทรศัพท์ของผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปเขากันก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันในเกมนะครับ อ่ะโอเคครับก็มาดูกันที่คลิปของฝรั่งกันก่อนนะสังเกตนะครับข้างบนนะตรงนี้เลยนะครับผมโอ้โห งงมาก มีได้ไงก่อนนะครับโอเค ก็ นะเขามีนะนะครับผมอ่ะก็ดูส่วนมากเขาก็จะให้ดูวิธีการเอ่อ เล่นนั่นเองนะครับนี่ตรงนี้อ่า ผมอ่าอันนี้ผมเอารหัสออกให้ด้วยนะเพราะว่าเขาใส่รหัสมาทำค่อนข้างยากเลยนะครับผมก็เลย ทำการเอารหัสออกให้นะครับผม ง่ายๆเลยตรงนี้นะครับอ่า ดูดูดู นะครับผม ประมาณนี้สำหรับคลิปฝรั่งนะก็ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมคลิปเขาก็มีแค่นี้นะครับเขาก็แค่เล่นให้เราดูเท่านั้นนะครับผมโอเคก็หลักๆก็น่าจะเป็นแบบเรื่องเมนูเอ่อเงินไม่จำกัดนั่นเองนะ แต่ก็อาจจะใช้ได้เป็นบางคนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคก็ แค่นี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับผม โอเคครับก็หลังจากที่ดูคลิปกันแล้วก็เห็นไหมว่าเงินของฝรั่งมันเด้งนั่นเองนะ แต่ของผมมันไม่เด้งนะครับผมอ่ะเราเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง อ่า อันนี้ก็คือไม่เด้งนะ อันนี้ก็คือแบบ เน่าในเลยนะตรงนี้นะครับผม ถ้าใครเด้ง ถ้าใครเงินเด้งนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะ เพราะว่ามันก็อาจจะทำมาหลอกตาคนดูนะครับผมก็ เอาไปลองใช้กันดูได้นะ ถ้าใครอยากลองก็สามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวพาไปเล่นทางด้านของ เอาผมแนะนำนะว่าอย่าเพิ่งเล่นกับรหัสหลักก่อนนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มีสิทธิ์โดนแบนได้เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นกันที่ ออนไลน์กันก่อน เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงนะครับผม อ่า อาจจะโดนแบนหลายวันด้วยนะ ทรงนี้นะครับ ก็แนะนำให้เล่นกับรหัสที่สร้างใหม่ก่อนละกันนะครับผม ถ้าใครอยากลองนะ ให้ลองกับรหัสสร้างใหม่นะครับ อย่าไปลองกับรหัสหลักนั่นเองนะครับ เพราะว่า มันจะโดนแบนได้นะ โอเค เดี๋ยว ไปดูในเกมนะว่าเมนูมอดตัวไหนใช้ได้มั่งนะครับผม ในส่วนของ การเล่น อ่า ในแมตช์นะครับผม อ่า โอเค disconnect player นะครับ ตรงนี้คือการตัดการเชื่อมต่อของอีกฝ่ายนั่นเองนะครับ ผมเปิดไว้เลยแล้วกัน อ่ะ อันที่สองนะครับ เอ่อ Freeze Goalkeeper นะครับผม ก็คือการแช่แข็งผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับ อ่ะ ผมยิงเลยแล้วกันนะครับ ตรงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตรงไปเป๊ะเลย อ่า เป็นไง มาถึงเริ่มได้สองนาทีผมยิงไกลเลยฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมสำหรับ Freeze Goalkeeper ก็ใช้ได้ปกติเลยนะ นี่ยิงโคตรแรงนะครับโกยืนมองนะ โอเค เดี๋ยวลองปิดดูนะครับ ดูความแตกต่างระหว่างเปิดกับปิด นะครับ ดูความแตกต่างระหว่างเปิดกับปิด อ่ะ เปลี่ยนตัวก่อน อ่ะ ผมลืมบอกไปนะครับว่า โกของเรากับโกของเขาก็จะหยุดเช่นเดียวกันนะครับ อื้อหือ เกือบละ ดีนะผมเปิดไว้ เอ้ย ผมปิดไว้ เพราะว่าโกของเขานะครับ ก็จะหยุด โกของเราก็จะหยุดด้วยนั่นเองนะ ยืนนิ่งเลยนะครับ เราก็ต้องดูไว้นิดนึง อ่ะ ขว้าง อ่ะ โอเค นะครับ อันนี้คือ ผมเปิด Freeze Goalkeeper ไว้เนี่ย เอ้ย ผมปิด Freeze Goalkeeper ไว้นะครับ อ้าว เข้าเฉย เห็นไหมโกก็จะกระโดดรับนั่นเองนะ นะครับ โกก็จะกระโดดรับปกติ อ่ะ เดี๋ยวดูภาพช้านิดนึงอะ นี่ครับ นี่อันนี้คือโกกระโดดรับปกติ นะครับผมโกใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าเราเปิดโกจะยืนนิ่งยืนมองเลยนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวยิงอีกรอบนึง อ่ะนี่ฮะโกออกมารับแล้วครับ เอ้า อะไรของโกวะ โอเคก็สำหรับมอดที่ผม แนะนำก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Freeze Player นะครับ ก็จะทำให้ เห็นไหมทำให้ตัวละครของเรากับตัวละครของเขานะครับ เล่นเล่นได้แบบสะดุดอ่ะเห็นไหม เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมลองเห็นไหม เห็นไหมผมไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยนะครับถ้าผมกด Freeze Player นะครับ ผมไม่สามารถควบคุมนักเตะของผมได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเคปิดก่อนนะครับ ปิดก่อนปิดก่อน โอ้โหเขายิงเข้าเลยฮะเป็นไง ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวเกมนี้นะก็สามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับปรี อ่ะโอเคครับก็มาดูกันที่คลิปของฝรั่งกันก่อนนะสังเกตนะครับข้างบนนะตรงนี้เลยนะครับผมโอ้โห งงมาก มีได้ไงก่อนนะครับโอเค ก็ นะเขามีนะนะครับผมอ่ะก็ดูส่วนมากเขาก็จะให้ดูวิธีการเอ่อ เล่นนั่นเองนะครับนี่ตรงนี้อ่า ผมอ่าอันนี้ผมเอารหัสออกให้ด้วยนะเพราะว่าเขาใส่รหัสมาทำค่อนข้างยากเลยนะครับผมก็เลย ทำการเอารหัสออกให้นะครับผม ง่ายๆเลยตรงนี้นะครับอ่า ดูดูดู นะครับผม ประมาณนี้สำหรับคลิปฝรั่งนะก็ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมคลิปเขาก็มีแค่นี้นะครับเขาก็แค่เล่นให้เราดูเท่านั้นนะครับผมโอเคก็หลักๆก็น่าจะเป็นแบบเรื่องเมนูเอ่อเงินไม่จำกัดนั่นเองนะ แต่ก็อาจจะใช้ได้เป็นบางคนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคก็ แค่นี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยครับผม